ภาพนี้มันประเมินค่าไม่ได้เลยอะภาษาอังกฤษจะพูดว่ายังไงคะ This painting is A priceless B worthless คำตอบคือ priceless นะคะ เคยบอกไปว่าเวลาเติม less เข้าไปจะแปลว่าไม่มีใช่ไหมคะ แต่ต้องระวังคำนี้นะคะคำว่า priceless มันแปลว่าประเมินค่าไม่ได้ค่ะ You can't give it a price. This painting is priceless ก็คือโอ้ยรูปภาพนี้มันเก่านะ ภาพวาดนี้มันแบบประเมินค่าไม่ได้เลย อย่างเงี้ยเราใช้ priceless priceless จะแปลว่าประเมินค่าไม่ได้ แต่ถ้า worthless จะแปลว่า ไม่มีค่า ไม่มีราคา หรือว่าไม่มีประโยชน์นะคะ ตัวอย่างเช่น นักเรียนเนี่ยไปซื้อรองเท้านะคะ แล้วพอดูดูอุ้ยสวยจังเลยอะ่ะ แต่เพื่อนก็ทักว่าแก แต่ถ้ารองเท้ามันใส่ไม่พอดีอะ่ะ มันก็ไม่มีค่าหรอกนะเพราะใส่ไม่ได้ไงนะคะ ประโยคนี้ก็จะพูดว่า The shoes may be nice รองเท้ามันอาจจะดีนะแก but if they don't fit you, they are worthless. แต่ถ้าเกิดมันไม่พอดีกับเท้าแกน่ะ มันก็ไม่มีค่าหรอกนะ ใส่ไม่ได้อะเออ <laughs> นั่นคือความหมายของ worthless นะคะ worthless อาจจะพูดถึงความรู้สึกก็ได้นะคะว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า เช่น เธอคนนั้นน่ะรู้สึกเศร้า แล้วก็เชื่อว่าตัวเองไม่มีค่า She's depressed and believed that she's worthless. เธอเศร้าแล้วก็เนี่ยค่ะ believes that she's worthless รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าเลย วันนี้ในไลฟ์เนี่ยครูหนุนมีสอนคำว่า countless ไปใช่ไหมคะ แปลว่าอะไรเอ่ย พิมพ์บอกในคอมเมนต์หน่อยนะคะ หรือถ้าอยากจะให้อธิบายเพิ่มเติมและอยากเห็นตัวอย่างตัวอย่างก็พิมพ์บอกไว้ได้นะคะ เดี๋ยวครูหนุนมาทำให้นะ ถ้าชอบภาษาอังกฤษก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็แชร์ไปฝากเพื่อนๆกันนะคะ ถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษต้องเริ่มแล้วนะ ครูหนุนมีคอร์สอยู่นะคะ ไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok นะคะ กดตรงนั้นทักมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าของเองจ้ะบาย.